สวัสดีครับเพื่อนๆผู้มีหัวใจรักการเกษตรทุกท่านครับวันนี้อยู่พี่บูลบางสาหารครับอยู่กับคุณพ่อ ประดิษฐ์รุ่นพงศ์ครับผมสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
คุณพ่อเพิ่นปลูก ปลูกกระท่อมปลูกแบบถูกกฎหมายนะครับขึ้นทะเบียนเรียบร้อยเลยสิพามาเบิ่งว่า ต้นกระท่อมที่พ่อเพิ่นปลูกวิธีการเฮ็ดจังไดให้มันได้ ใบได้หลายเนาะพ่อเนาะ
อ่าอ่าใบลายตัด
นะครับมันต้องตัดเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ทำมันเออ
เฮ็ดจังไดครับพ่อครับ
ตัดต้นมันตัวมันสูงเขาก็ตัดต้นสิแตกขึ้นมาได้หลายกว่าเก่า
ต้น โอ้ครับ
นี่
โอ้นี่นี่ยกตัวอย่างแล้วพอเนาะ
ตัดขึ้นมามันสิได้หลายกว่าเออ
นี่เป็นบ่อต้นมัน
นี่ต้นมันมันสิได้ใหญ่ขึ้นมา
โอ้คือเพิ่นเพิ่นสูงแล้ว
เขาก็ตัด
สูงแล้วปั๊บตัดเลย
มันจะได้หลายกว่าเก่า
เพิ่นก็สิออกมาแนวนี้
อืม
อ๋อจังซี่
ออก มันจะแตกขึ้นมาหลาย
โอ้ครับบ่ตายเนาะพอเนาะ
บ่ตายบ่ตาย
อืม ต้นซ้ำนี่นี่คือยังประมาณที่ผมจับอยู่นี่ จักปีพอ แบบนี้
สองปีบ่
สอง
อืมประมาณประมาณสองปีใหญ่ไว้ใหญ่ไว้ใหญ่ไว้
มันใหญ่ไว้ มันใหญ่ไว้เนาะ นี่ โอ้นี่ตัดเบิดนี่อันนี้แค่แค่ตัวอย่างก็คือ
ประมาณสองปีเออตัด อืมตัดได้เดือนกว่า
อันนี้ตัดนี่อันนี้คือเดือนกัว
อืม
อืมเดือนกัว
ขี่มาเบิ่งต้นใหญ่มัน
ไปเบิ่งต้นนี้เบิ่ง
นี่
เพื่อเป็นทางเลือกให้พี่น้องนะครับ โอ้นี่ ตัดเบิดเลย หลังจากเขาตัดแล้วงามันเป็นไงไปที่นี่พอ
อ่าเขาก็โน้มลงให้มันแตกขึ้นนี่
อ๋อนี่อันนี้ต้นเขายังบ่ทันตัด
น้องมาท่านตัดเนี่ย
อ๋อเป็นจังซี่
เออ
ต้นยังบ่ตัดเป็นแบบนี้นะครับต้นกระท่อมอันนี้พันธุ์ยังพอ
เขาโน้มลง อ่า ก้านแดง
อันนี้ก้านแดง อืมปุ่นต้นมันสิเป็นจังซี่
อ่า
อันนี้คือเก็บได้หรอบ่
เก็บได้ครับเก็บได้อ่านี่เก็บได้นี่
สมมติว่า ใบเบื้องจังไหนจังว่าเก็บได้
นี่มันแกะเขาเวลาเขาเก็บเขาสิจงไว้สองใบนี่เก็บมันนี่
เอาเอาแค่จังซี่
นี่เก็บออกเออ
โอ
เนี่ยเขาสิจงไว้สองใบนี่
้ เอาไว้แค่นี้อันนี้ยัง
เดือนหน้าเดือนหน้าเขาก็จะเก็บอีก
อ๋อ นี่
เดือนหน้าเก็บอีก
ข้างหลังมันสิเป็นสีออกขาวๆ
เออเขียวขาวเออมันแก่มันออกขาวเออ
แม่นบ่พอ ถ้าผมสังเกตเนาะ ถ้ายังบ่พอพอเก็บก็คือออกแดงๆ
ออกแดงๆอืมออกแดงๆเดือนหน้าเก็บได้อีก
อ๋อ แต่ว่าเดือนหน้าก็เก็บได้แล้ว อ๋อถ้าอาทิตย์นี้เขาเก็บเบิดปุ๊บ <coughs> ตัดคือกันอีก
ครับตัด
อืม
พอเก็บเขาก็ตัดนะ
อ๋อ
นี่มันพอเขากองเนี่ยนี่มันจะแตกขึ้น แตกขึ้นมา
อ๋อเฮาเฮาเฮาอันนี้คือตั้งใจบ่
เออตั้งใจกองเนาะ
อ๋อดึงดึงตัวนี้
เออเขาดึงเอาเสือกดึง
อ๋อพี่น้อง เพิ่นดึงเด้อนี่เด้อนะครับบ่แม่นว่ามันล่มเด้อนี่นี่นี่ครับนี่
เออดึงเสือกไว้
ดึงเสือกพ่อให้นี่บ่
ไอ้การคือ <laughs> มันแตกขึ้นมา
<laughs> โอ้ให้มันแตกจังซี่
เออ
มันจังสีได้หลายๆ
ครับ
โอ้เป็นเทคนิคได้นี่
นี่
เพราะว่าถ้ามันขึ้นทางตรงมันสิบ่หลาย
มันถือว่าหลายถึงมันสิสูงเอาเก็บมาได้
โอ้เฮาก็เลยเฮาก็เลยกองไว้โอ้เป็นจังซี่ครับพี่น้องครับเอ้าผู้ใดอยากได้ผลผลิตได้หลายเด้อ
เออเขาได้กองไว้ เออ กอง
กระท่อมนะครับ กองหรือว่าดึงเสือกไว้อ่าดึงเสือกไว้เพิ่นจังซี่
อ่า มันจะขึ้น
เพิ่นก็สิขึ้นแบบนี้ไว้เลย
อืม
อืมนี่นี่ โอ้ ครับ อันนี้ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยเนาะพอเนาะ
ครับขึ้นทะเบียนเรียบร้อย
ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยถูกกฎหมาย
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็ได้ใบมันไปปุ๊บก็ไปตากแดด
ครับ
เอาไปตากแดด
อ่า ทุกเดือน เก็บทุกเดือน
ไอ้กระท่อมนี่ตั้งแต่เริ่มปลูกอายุเท่าไหร่เก็บใบได้
ปีกว่าครับ
ปีกว่าได้แล้ว
ปีกว่าได้
แสดงว่าเป็นพืชอายุก็ให้ผลผลิตเร็วเนาะพอเนาะ
ครับครับ
อืม
นี่ถ้ามันสูงเราก็ตัด
นี่คืออย่างนี้ครับพี่น้องเบิ้งเด้อนี่ตัดแล้วได้ผลผลิตตัวนี้ได้ผลผลิตหลายรอบแล้ว
ครับ
ได้ข่าวว่าเป็นผลผลิตรายเดือน
อืม ได้หลายละ รายเดือนครับ
เก็บเดือนละเทือ
เดือนละเทื่อ
เก็บเดือนละเทือเลย
ครับ ทุกเดือนเก็บ
เออ แต่ว่าขายเป็นใบแห้ง
ครับ ขายเป็นใบแห้ง
บดเนาะพอเนาะ
ครับบด
บดนี่พี่น้องเบื้องต้นนี่เห็นบ่ไก่เด้นี่
เราจะได้เก็บแล้วเดือนหน้าก็เก็บได้
นี่ครับ อันนี้ก็ก้านแดงคือกันบ่พอ
เออ ก้านแดงก้าน
โอ้เนาะนี่อันนี้เขาก็ปล่อยเลยเห็นบ่ครับที่นี่
ปล่อยเลย ปล่อยเลย
ปล่อยไปขึ้นเท่านั้น
ครับ
เดี๋ยวพ่อมันสูงมากอะจังสีอีก
โน้มลงครับ เออ เออถ้ามันสูงก็โน้มลง
โอ้ที่ได้ละได้หลายงากว่าเก่า
ครับครับ ได้หลายบัดนี้ได้หลายกว่าเก่า
โอ้ครับเดี๋ยวไปเบิ่งผลผลิตที่ว่าพอเพิ่นเก็บเอาไว้เตรียมส่งด้วยครับพี่น้องครับ
อืม
นะครับมื้อนี้พอดีมาท่านพอดีได้นี่นะครับเพื่อพี่น้องเพิ่นสนใจเพื่ออยากปลูกนะครับใบกระท่อมที่อันนี้ไว้ที่ตากไว้เนาะพอเนาะนี่ได้นี่ครับนี่เห็นบ่ครับปูนะครับปูผาไว้ตากไว้ตากเอาไว้นี่ตากตากจักแดดครับพอครับ
สองแดด สองแดด
เอาสองแดดเต็มๆเลยเบิด
สองแดดเต็มเต็ม
สองแดดนี่คือเบิดมือมันบ่
หมดมือ
เบิดมือเลย
อืม มันก็บด
ได้สองแดดไปทิ้งกับบด
อ่า
ครับเพราะว่าถ้าแบบเป็นใบได้นี่เขายังบ่ทันรับซื้อ
เออห้องทันละซื้อบดก่อน
บดก่อน บดละเอียดปานใดพอล่องล่องสมมติที่ผมเบิ่งเนี่ยละเอียดขนาดใด
นี่ ขนาดนี้
เอาจองจีเป็นบ่
เออ ขนาดนี้
อ๋อ ซ้ำนี่ขายได้แล้ว
เออ ขายได้แล้วนี่
เอาใส่กระสอบมาที่นี่
ใส่กระสอบ
เอาใส่กระสอบด้วยพี่น้องเด้อโอ
อืม
้นี่หาแนวมาบด
อืม
ใส่กระสอบตอนนี้กิโลจักบาทเท่าไหร่ครับ
ร้อยแปดสิบ
กิโลละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทมีบริษัทรับซื้อ
ครับบริษัทรับซื้ออ่า
มีบริษัทเขารับซื้อ กิโลเขาเรียกว่าลงเนาะลงรับซื้อนะครับพอเขารับซื้อปุ๊บถ้าผู้อยากปลูกใหม่เขาก็มีพันธุ์ให้บ่พออยู่นี่
โลกิโล ครับ มีพันธุ์ให้
มีพันธุ์ให้เลย
อ่า
อืมก็ไปเตรียมพื้นที่
อ่า
ปลูก
อืม
อืมครับพื้นที่ปลูกมันนี่ปลูกพื้นที่ใดๆเนี่ย
ได้ทุกพื้นที่อ่า
มักน้ำมักแห้งหรือยัง
มักน้ำ มักน้ำ
มักน้ำ
อ่า มักน้ำ
อืมเป็นพื้นที่มักน้ำอืมอืมโอ้ครับ
อืม มักน้ำ
เป็นพื้นที่
พืชพืชมักน้ำ
ครับดูดูแลยากป่ะครับโรคแมลง
บ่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 ยาก บ่ยาก
ดูแลง่ายเลยครับ
พวกแมลงอืมดูแลง่าย
โอ้
ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยธรรมดา
ธรรมดาเขาเนี่ยเนาะอ๋อนี่นี่ครับครับโอ้
อืม อืม
นี่ครับเพื่อนๆครับเบิ้งนะครับ ใบกระท่อมใบกระท่อมต้นกระท่อมนะครับตอนนี้รัฐบาลเพิ่นก็มีให้ขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายถ้าผู้ใดอยากจะปลูกก็เฮ็ดให้มันถูกต้องตามกฎหมายไปแจ้งอยู่เกษตรนะพอเนาะ
ครับ
ไปแจ้งเกษตรให้เรียบร้อยนะครับจังสิได้มีหม่องรับซื้อเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปปลูก เองบ่มีไผรับซื้อเด้ พ่อฮู้บ่ว่าอายุมันโดนปานใดปลูก
ที่ปลูกมานี่บ่
ไอ้รอบ อายุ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 ของต้นมันจัก
สอง สอง สองปีขึ้นไปเก็บได้
สองปีขึ้นไปเก็บได้อ๋อแสดงว่าเขาต้องรักษาต้น
อืม ให้ให้มี ให้มีสารซะก่อน
ให้มันมีสารซะก่อนเนาะเพราะว่าเอาไปเฮ็ดยา
อืม ครับ ไปเฮ็ดยา
อันนี้ทราบว่าเอาไปทำยา
อืม
หลังจากสองปีเวลาที่นี่เก็บอายุมันดนมาไหนที่นี่ หอดจักปี เขาบอกเขาบอกให้ฟัง
สามสามสิบปี
สามสิบปี
สามสิบปีเราต้องตั้ดโค่นลงเรื่อยๆนะ
โอ อ๋อครับ
ครับผม
อ๋อเพราะว่ามันมันสิได้ตัดเรื่อยๆ
อา
อืม ทำสาวมันเรื่อยๆไปพ
เออทำสาวุเรื่อยๆอือ
นละอยู่ไปสามสิบปีพุ่นละเนาะ
อืม ทำสาวมัน
โอ้ดีคือกันเด้พี่น้องครับเป็นพืชบำนาญได้นี่เด้อนะครับ
บำนาญผู้เฒ่า
บำนาญผู้เฒ่าได้นี่แต่ว่ากับบ่ธรรมดาเด้อครับเดือนละเดือนละเออคือยังนี่ถามคุณพ่อแล้วว่า
เออ เดือนละ อืม
เบิดเบิดนี่ก็ได้หลายเติบอยู่ได้นี่ครับได้หลายกิโลอยู่กิโลละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับของการเฮ็ดเกษตรเด้อมีที่ดินว่างเปล่าอยู่กับปลูกเลยนะพอเนาะ
ครับ
นะครับอายุในการเก็บเกี่ยวก็ไว้อยู่สองปีก็ได้เก็บแล้ว
อืม อืม
หลังจากสองปีก็เก็บเป็นเดือนเลยไปทีนี้
สองปี เก็บเป็นเดือนทุกเดือน
ทุกเดือนทุกเดือนเป็นเงินรายเดือนนะครับโอ้ดีอยู่ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับคุณพ่อประดิษฐ์ลุนพงศ์นะครับ
ครับผม
ที่มาให้สาระดีๆครับพ่อครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับครับครับ สวัสดีครับ
ทางช่องผู้จัดการหัวใจเกษตรขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผู้จัดการหัวใจเกษตรด้วยนะครับ